มีทางบ้านถามมาว่า ทำอย่างไรจึงจะสามารถให้อภัย และปล่อยวางต่อคนที่ทำร้ายเราทั้งทางคำพูดและการกระทำได้อย่างแท้จริงเจ้าคะ คุณโยมให้เรารู้ความจริงอย่างนี้นะว่า คนเราเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนเลย แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่เวียนเกิดเวียนตายกันมายาวนานในวัฏสงสาร ที่จะไม่เคยเกิดเป็นญาติกันเลยนะไม่มี เห็นคนที่เราโกรธมากเกลียดมาก รู้สึกว่าไม่ชอบเลยเนี่ย จริงๆแล้วภพใดภพหนึ่งในอดีตเขาอาจจะเคยเป็นลูกของเรา ที่เรารักมาก เคยเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย อย่างนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนึกถึงความจริงอย่างนี้แล้วเนี่ย เออ อภัยกันเถอะ ภพใดภพหนึ่งเราก็เคยล่วงเกินเขาเหมือนกัน เคยรักเขามากเหมือนกันนะ แต่ภพนี้เนี่ยเขาล่วงเกินเราเราเลยหงุดหงิดเนี่ยนะ อย่าไปถือสาหาความเลย ยังไงยังไงก็เป็นสัตว์ โลกที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นให้คิดอย่างนี้แล้วสบายใจให้อภัยกันเถอะ ไม่ถือโทษโกรธเคือง เพราะว่าถือโทษโกรธเคืองผูกพยาบาทไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลย และเป็นผลเสียต่อตัวเราเองด้วย เจริญพร